นัดที่ 2 ของฟุตบอลยูโรทีมชาติอังกฤษจะลงสนามเจอกับเดนมาร์กความพร้อมเป็นยังไง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ หลังจากจบนัดแรกครับ อังกฤษมี 3 คะแนน ส่วนเดนมาร์กมี 1 คะแนนนะครับ ลงสนามกันในนัดที่ 2 ก็ความพร้อมก่อนครับ อังกฤษในการซ้อมล่าสุดเนี่ยไม่มีภาพของลุคชอลงสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ อันนั้นที่มีการคาดการณ์กันว่าลุคชออาจจะมีส่วนกับเกมที่ 2 ก็แน่นอนละครับ เมื่อวานยังไม่ซ้อมก็คงตัดไปได้เลยนะครับ ลุคชอยังคงไม่พร้อมดังนั้นอังกฤษเองตามข่าวก็คงจะจัดทัพ 11 คนแรกเหมือนเกมนัดแรกที่ลงสนามแข่งขันนะครับ ตรงนี้ผมก็ค่อนข้างจะสงสัยเหมือนกัน เพราะว่า แม้ว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้แต่การยืน 3 มิดฟิลด์ตรงกลางที่มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เดแคนไรซ์นั้น ดูตำแหน่งการยืนเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับปกติเทรนต์ถ้าจะเล่นได้ดีแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดต้องเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่เป็นเบอร์ 6 คู่นะครับเล่นร่วมกับเดแคนไรซ์แล้วก็ใช้จุดเด่นในการออกบอลของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในการเล่นงานคู่แข่ง แต่ในเกมนัดที่แล้วเนี่ยเล่นเป็นกองกลาง 3 คนนะครับ มี ทางด้านของเดแคนไรซ์เล่นเป็นกลางรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับจูดเบลลิงแฮมเล่นเหมือนเป็นเบอร์ 8 พยายามจะเคลื่อนที่ในตำแหน่งทางขวาเป็นของเทรนต์ทางซ้ายเป็นของเบลลิงแฮมแล้วก็เกมรุกเนี่ยอิสระจะเป็นของเบลลิงแฮมที่จะมีมากกว่านะครับ การเคลื่อนที่เยอะๆ แล้วก็ต้องวิ่งขึ้นมาในแดนบนของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นั้นผมก็เลยคิดด้วยตัวเองว่า ดูจากในช่วงท้ายเกมวันนั้นเนี่ยพอคอนเนอร์ กาลาเกอร์ลงสนามมาเป็นตัวสำรองแทนที่ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดูเกมอังกฤษดูจะแน่นขึ้น แล้วก็คอนเนอร์ กาลาเกอร์ดูจะเหมาะสมกับการเล่นเป็นมิดฟิลด์ box to box มากกว่าทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ผมมองว่าโอกาสที่คอนเนอร์ กาลาเกอร์จะลงสนามแทนที่ของเทรนต์มีความเป็นไปได้ แต่ข่าวที่มีออกมานะครับ ก็อังกฤษจะไม่เปลี่ยนทีมนะครับนั่นหมายความว่าเทรนต์ก็จะได้เล่นต่อ แต่แท็กติกจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า จะกลับมาเล่นเป็นเบอร์ 6 คู่ในตำแหน่งที่เทรนต์ถนัดหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับ11คนแรกของอังกฤษก็แน่นอนนะครับ ประตูเป็นพิกฟอร์ดนะครับ แนวรับก็ชุดเดิมก็คือไคลวอลเกอร์เล่นแบ็คขวา แบ็คซ้าย ใช้คีแดนทริปเปียนะครับ คู่ประกลางตัวกลางจอห์นสโตนเล่นคู่กับมาร์คเกฮี กลางก็อย่างที่บอกไปครับ 3 คนก็คือเทรเซอร์อาร์โนเดแคนไรซ์แล้วก็จูดเบลลิงแฮม ตัวรุกครับบูโยซาก้า มีฟิลโฟเดน แล้วก็หน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนเดนมาร์กเองโครงหลักๆ ก็เป็นผู้เล่นที่เล่นอยู่ในอังกฤษ หรือไม่ก็เคยค้าแข่งอยู่ในอังกฤษ ไล่ตั้งแต่ทางด้านของแคสเปอร์ชไมเคิลมาจนถึงแนวรับคริสเตียนทางด้านของ ยานิกเวสเตอร์การ์ดมีอันเดรสคริสเตนเซนตรงกลางเปียร์มีฮอยเบียมีคริสเตียนเอริกเซนส่วนตัวรุกก็นำมาโดยทางด้านของลาสมุสฮอยลุนนะครับแม้ว่าเกมแรกจะพลาดโอกาสทองไปแต่ว่า ความอันตรายของลาสมุสฮอยลุนในการเล่นทีมชาติช่วงหลังก็ยังถือว่าน่ากลัวนะครับวิธีการเล่นของเดนมาร์กก็เป็นฟุตบอลตัวใหญ่เป็นฟุตบอลที่เล่นด้วยความดุดันอยู่แล้วอันนั้นก็ต้องรอดูแหละครับว่าอังกฤษจะรับมือกับฟุตบอลแบบนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าดูจากเรื่องของตรงกลางที่มีทั้งเดแคนไรซ์ที่มีเบลลิงแฮมรวมไปถึงถ้าเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์อย่างที่ผมคาดไว้อีกคนนึงเนี่ยโอ้โหผมว่าก็คงจะสู้กับเดนมาร์กในแดนกลางได้ดุดันแล้วก็ได้มันแน่นอนนะครับเกมแรกของอังกฤษเนี่ยเราเห็นเกมที่ต้องบอกว่าหลากหลายนะครับคำว่าหลากหลายหมายถึงการเลือกที่จะเล่นช่วงแรกพยายามจะครองบอลพยายามจะต่อบอลแล้วก็เล่นเกมสวยงามมีการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเยอะแต่พอหลังจากได้ประตูแล้วก็กลับมาเป็นวิธีการที่กาเรต เซาเกตชอบแล้วก็เป็นวิธีการของเขาก็คือเล่นด้วยความรัดกุมนะครับไม่ได้เติมเกมรุกมากนักใช้ผู้เล่นในเกมรุกไม่กี่คนหลายคนเด่นในเกมนัดแรกหลายคนก็ยังไม่ค่อยดีโดยเฉพาะในผู้เล่นของเกมรุกนะครับบูกาโยซาก้า ฟิลโฟเดนยังไม่ค่อยเด่นมากในเกมนัดแรกก็ต้องรอดูว่าเกมนี้พวกเขาจะสามารถยกระดับขึ้นมาได้หรือเปล่าโดยเฉพาะในรายของฟิลโฟเดนเริ่มมีเสียงวิจารณ์เหมือนกันนะครับว่าเล่นในทีมชาติอังกฤษเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนในสโมสรนะครับนั่นนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่โฟเดนจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนส่วนกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนนะครับครึ่งเวลาแรกในเกมนัดแรกเนี่ยได้บอลแค่2ครั้งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแนวรับของ ทีมอย่างเซอร์เบียนั้นก็แข็งแกร่งนะครับมิเลนโควิชนั้นเล่นเอาเคนทำอะไรไม่ได้แต่ครึ่งหลังเราก็เห็นแล้วว่าเคนก็เริ่มปรับตัวได้แล้วก็ยังเป็นเคนที่น่ากลัวนะครับโหม่งชนคานไปทีนึงแล้วก็มีจังหวะช่วยเก็บบอลช่วยในการ ทำให้บอลไม่ได้กลับไปเป็นของฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนักดังนั้นก็ถือว่ายังมีความน่ากลัวนะครับยิ่งมาเจอกับแนวรับที่ก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเคยเล่นเจอกันมาบ่อยๆแบบนี้ผมว่าเคนก็น่าจะมีวิธีการในความเก่งของเขาเล่นงานแนวรับของเดนมาร์กได้นะครับดังนั้นเกมนี้ผมยังมองว่า แม้ว่าเดนมาร์กชื่อชั้นอาจจะดูดีกว่าเซอร์เบียแล้วก็อังกฤษเองเล่นกับเซอร์เบียได้ไม่เท่าไหร่แต่ผมยังมองว่าอังกฤษยังมีความ น่ากลัวตรงที่ฝั่งตรงข้ามเล่นด้วยยากนะครับอย่างน้อยคือเกมรับที่อังกฤษเองก็รัดกุมแล้วก็เสียประตูยากส่วนเกมรุกเนี่ยก็น่าสนใจแหละว่าเมื่อยังไม่ได้ประตูขึ้นนำพวกเขาต้องเล่นเกมรุกมีผู้เล่นอย่างเบลลิงแฮมที่เข้าไปทำอันตรายในกรอบเขตโทษได้ดีกับแฮร์รี่เคนที่ก็มีคุณภาพอยู่แล้วจะทำให้พวกเขา แสดงถึงศักยภาพในเกมรุกออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงกับผู้เล่นอีกหลายๆคนที่เกเรต เซาเกตก็พร้อมที่จะปล่อยลงมาเป็นตัวทีเด็ดได้นะครับแล้วก็เกมนี้ถ้าอังกฤษชนะก็การันตีกับการเข้ารอบต่อไปด้วยนั้นผมมองว่าอังกฤษน่าจะทำได้ดีครับกับการเจอกับเดนมาร์กแล้วก็น่าจะเอาชนะเดนมาร์กได้ยังไงก็ติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันได้นะครับแข่งเร็วด้วยแข่ง 5 ทุ่มตรงนะครับแล้วก็หลังเกมเรามาพูดคุยกันกับคุยกันหลังเกมเรื่องของทีมชาติอังกฤษกันด้วยครับ